<laughs> สวัสดีค่ะตอนนี้ตอนสุ่มตอน random อีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
สุดๆ
จริง
เป็นฤดูร้อน
งงอ่ะ ไม่ได้ว่าแบบ
งง
ไม่ประติดประต่อ
เป็นฤดูร้อนปีที่2แล้ว ซึ่งปีนี้เราเลือกที่จะใส่ของที่คิดว่าน่าจะเลิศมั้งลงไป แล้วต้องมาดู reaction นั่นคือ
ซึ่งคือ
เมลอน <laughs> แล้วฉันเผลอไปกดปุ่มเนี่ยลิวอิสมันพูดต่อเนี่ย
<laughs>
นั่นแหละก็ไม่มีอะไรเขาก็บอกว่าเชื่อนะว่าจะใส่แบบ
เอออ่ะอ่ะ
high quality ingredient ลงไปในหม้อปีนี้นะ
อือหือ
ไม่อยากให้ governor เนี่ยเขาผิดหวังที่มาเยี่ยมหมู่บ้านเรา อ่ะ เสร็จแล้วไงต่อ
โอเค
ลิวอิสก็หันไปหา governor แล้วก็บอกว่าเอาล่ะ governor คุณจะเป็นเกียรติช่วยชิมซุป อันนี้อันโอชะนี้หน่อย
เฮ้ยแกฉันยังไม่ได้ใส่เลย
เอ๊ะฮะ เบลไม่ได้ใส่เหรอ ฮะ เบลไม่ได้ใส่เหรอ
ออกก่อนไหม
ไม่ได้
ไม่รู้กูลืมไปแล้วว่า
จริงปะ
มันต้องคลิก มันต้องคลิกใส่ไปแล้วทำไมเนี่ยวะ
ไอเบล ถ้าออกมันก็จะได้นะกูว่าได้ปะวะ ไอเบล
กูบอกโอ้
เดี๋ยวออกก่อนไหม ออกก่อนไหม
ได้เอาไหม
ได้ด้วยเหรอ อย่างนี้ก็ได้เหรอ กด ฉันรู้สึกเดจาวูยังไม่รู้
มึงคิด ซะว่าสิ่งเนี้ยคือการตัดไฮไลท์โดยที่ไม่ต้องตัดเลย
รู้สึกเดจาวู จริง
ก็คือมีไฮไลท์ตอนต้นแล้วกลับมาถ่ายแบบสตาร์ทใหม่ในวันนี้แกเข้าใจบอก
ได้ได้ ได้
เออ
แต่ว่าเนี่ยนี่คือระหว่างที่รอเบลมาเนอะก็มาดูความคืบหน้าของฟาร์มอะไรกันหน่อย
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไม่ได้มีอะไรเลยค่ะเหมือนเดิมแต่ว่านี่ดูเสื้อดูเสื้อเป็นไง
เออ
เสื้อเหมือนใครเหมือนใคร เหมือนพ่อมอส แล้วไอเบลใส่เสื้อยังไงเอ่ย ใส่เสื้อยังไง
ฉันโป๊อยู่เอาไม่ใช่
เนี่ยเราลองแบบเย็บปักถักร้อยไง นี่
เนาะ
นี่นิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรา
ขอไปเคลียร์ของในครัวก่อน
เอาเมลอน ขอเมลอนเบลอันหนึ่งได้ปะ หยิบไปเลย เผื่อเบลมันลืมใส่
ได้เอาไปเลย
เผื่อเบลมันลืมใส่
ไปเลยทั้งเอาไปเลยเอาไปเลยฉั
ช็อกมาก
นคือ คนโง่คนหนึ่ง
<laughs> ให้น้ำแมวก่อนเนอะ แล้วก็เหมือนต้องเริ่มวันใหม่อ่ะ แป๊บนึง <laughs> พอต้องเริ่มวันใหม่แล้วก็ต้องทำการ
งง
งงมาก
ขอโทษนะทุกคนที่แบบว่าเราโง่จริง
ไฮไลท์ ไฮไลท์ คอนเทนต์ ถือว่าเป็นคอนเทนต์ ก็หมู่บ้าน อะไรวะ ฟาร์ม ก็มีอะไรเปลี่ยนไปประมาณหนึ่งเหมือนกัน นี่แน่
ๆแม่
แต่วันนี้ยังไม่กั้นรั้วเลยอะ งง น้องบัว
<laughs>
หมอมอ
น้องงัว น้องงัว
ก็คือต้องแต่งฟาร์มต่อนี่แหละ แต่ว่าขี้เกียจค่ะ
เนาะ
ขี้เกียจค่ะ
แต่จริงแค่นี้แล้วความเราก็สวยมากแล้วนะ
ก็มีอะไรมากขึ้นนะ เพราะว่าเราอยู่แค่บนบน เราอยู่แค่บนขวา
เออใช่
ตึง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 
โอเคเลย
รู้สึกว่าเสียงเพลงอาจจะดังไปนิดนึงอุ้ยเทศกาลเลออูเหรออ่านว่าอะไร
เริ่มอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวค่อยไปแป๊บนึง
หลอนเลยอ่ะ
หลอนเลย
งั้นเราใส่กันคนละลูกไหมแม่
ได้นะ เพราะว่าฉันก็จิกมาจากสวนเธอแล้ว
แกพูดอย่างนี้ฉันเศร้านะ เป็นอะไร
งงมาก
จะเศร้าทำไม
เดี๋ยวขอเก็บของด้วยคนสิ
ริง เหมือนว่าวันนี้เรายังไม่ได้ ทำพิซซ่าให้ผู้ชายหรือเปล่า กินพิซซ่าไปทุกวันเลยแล้วกัน
<laughs>
ไปทุกวันอ่ะ
พูดถึงแล้วก็อยากจะเอาซาชิมิไปให้ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม
พ่อหนุ่มคนเดิม
นี่คราฟซาชิมิให้ชิม อันนี้คือ อ๋ออ่านแล้วไม่อ่านซ้ำ
<laughs> อ่านแล้วไม่อ่านซ้ำว่ะ
อ่านแล้วไม่อ่านซ้ำ อุ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่
วิแกน่ากลัว
อะไรนี่มันสิ่งที่เขาทำกันปกติค่ะ คู่รักเขาทำกันปกติเนาะ เนาะ
<laughs> คือตลกมากอุ๊ยไม่ได้จะพูดหยาบคายไม่ได้
โอ้โหพูดไปนานพูดไปตั้งนานแล้วพูดไปเยอะแล้ว แต่ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า
ได้ ต่อไปนี้เราจะไม่พูด ฮ่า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 
ไม่ต้องบอกก่อนว่าไม่รู้ว่าเสียงพัดลมจะเข้าไหมเพราะว่าตอนนี้แบบรักโลก ต้องประหยัดไฟเล็กน้อย
อย่างนั้นแหละ ได้รักโลกก็ได้
นิดนึง
น้องเบลรักโลก
เดี๋ยวเก็บของก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ที่งานกันเลย ยาฮู อะไรพี่ขำอะไร
กูชอบจริตการมาก
พี่ขำอะไรครับ
เอาค่ะ
มีอะไรตลกหรือเปล่าครับ
ผมไม่ได้ขับ ผมไม่ได้ขับนะครับ
อีสกาแฟ กึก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  แล้วเราก็จะ เก็บของนิดนึง เอาอันนี้ เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยวไปละ
ของล้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปละ
ของกูจะล้นกล่องแล้วเนี่ย
เห็นปะ บ้านมันมีแบบ มึงประของจะล้นกล่องเหรอฮะ เบลเรามีกล่องเป็นล้านกล่อง
ใช่ มึง
มันเป็นไปได้อย่างไรวะ
กูมีกล่องเก็บผลผลิตกล่องเดียวไงกูเลยบอกว่าล้นกล่องเลย
อ๋อแกขายบ้านก็ได้ไม่เป็นไร ไปเลยไหมไปเลยไหม
ได้ไหม
ไม่ขี่ม้าไปเหรอ ไม่ขี่ม้าไปเหรอ
เกินไปแม่
ไม่ขี่ม้าไปเหรอ
เกินไปแม่
ไปแล้ว แย่งม้า
เราไปนี่ดีกว่า นั่งรถไฟ
นั่งรถไฟ ขี่ม้าไปนั่งรถไฟดีกว่าไป
หา
ขอยืมมอไซค์หน่อยนะครับพี่ นี่มอไซค์แฟนเห็นไหมนี่มอไซค์เซบาสเตียนอันนี้มอไซค์เรา
ได้ครับพี่
ใส่หมวกด้วย ไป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 
มอไซค์เรา
เดี๋ยวงานปิดเบล
เฮ้ยทำไมแกไม่ขี่มอไซค์วะแล้วฉันขี่ม้า
ก็งงเหมือนกัน เบลไปเร็วเดี๋ยวงานปิด เข้าทางไปเลยครับผม
ได้
รู้สึกเดจาวูมากอะมึง
อ๋อ
วันนี้มัน
ไม่เมื่อกี้มันคือไฮไลท์เฉยๆ
อ๋อ เมื่อกี้ตั้งใจ
เมื่อกี้มันเป็นแค่คลิปไฮไลท์เฉยๆ
ไฮไลท์แบบ
ใช่
เรียกน้ำย่อยให้มันน่าชม สวัสดีครับรีอา
น้ำย่อยเฉยวะ
โอเค ยืนรอแหละ
ครับ
ยืนรอ เมื่อกี้มันไฮไลท์
นี่เป็นไฮไลท์ก็บอกแล้วเป็นไฮไลท์แบบประเภทที่ไม่ต้องตัด
<laughs> ใช่ เป็นไฮไลท์ที่แบบว่าไม่ได้เอาตรงกลางของคลิปมาใส่นะ แต่ว่าทำใหม่เลย
ใช่
อันนี้คือทำใหม่เลย
ใหม่เลย
ก็
งงอ่ะ
เข้ามานะคะ คุย เนี่ยนะ mayor
แล้วก็ซื้อของสไตล์สเต็ปเดิม
เอ้ยซื้อของ mayor ก็จะมาที่เยี่ยมที่นี่ทุกปีเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นฤดูร้อนที่2แล้ว ซื้ออะไรไปแต่งห้องหน่อย่ไหนดูสิ
ใช
อันนี้แล้วก็อันนี้สัก2อัน มีเงินค่ะ มีเงินอยู่นะคะ พอจะมีเงินอยู่ค่ะ
ไม่รวยค่ะ อุ้ยใส่อย่าลืมใส่เข้าไปในนี่นะคะ
<laughs> ใส่ก่อนเลย คนละลูก
ยังไงอะแม่
คลิกขวาแล้วก็
ต้องคลิกใช่ปะ
ใส่เมลอนนี่ เมลอนดาวลงไป
อุ๊ยเมลอนดาวทองด้วย
เมลอนดาวทอง ใส่ได้ไหม ไม่ได้แหละ ได้อย่างละครั้ง ก็คุยกับชาวบ้านนิดนึงนะคะ เขาก็ใส่ fresh vegetable ป้าแปมก็บอกว่าเหมือนได้กินฟรีบุฟเฟ่เนาะ <laughs> มึงเซฟบอกว่าฉันพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะให้ตัวเองอารมณ์ดีอยู่ตอนนี้
แต่มันหน้าตาดูแย่
คือฝืนมากไม่อยากมา
เขาบอก โอ้ เขาบอกว่าแชม
โอ้สองคนนี้เหมือนกันเลย
put a pound of anchovies in the potluck soup one year ปีหนึ่งที่ไม่ใช่ปีนี้
อ๋อ มีปีหนึ่งที่ใส่แองโชวีลงไป
anchovy แบบ ปอนด์เลย
เฮ้ย
หลายตัวมาก
เมื่อกี้พ่อมดเขาพูดถึง mer people อะ แบบเป็นชาวเงือก ประชาชนชาวเงือก นี่เป็นดูเสื้อ เหมือนกันเลย
ๆเฮ้ย จะบอกว่ามันมีชาวเงือกอยู่เหรอ
อ๋อเขาบอกว่าชา ว mer people เขาแบบโกรธมากเวลาแบบคนทิ้งขยะลงแม่น้ำ มีอะไรไหม
งั้นเราจะงั้นข้าขอแลกปีกกับหาง
ขอไปเป็นนางเงือกเอง
ใช่ข้าขอไปเป็นนางเงือก
เราว่าเราอย่ารีรอ
ข้าขอ
หืม
ทักทายคนในหมู่บ้าน
ได้ ส่วนฉันจะวิ่งเล่นแล้วกันนะ
ที่คบกัน
สองคนนี้เขาน่ารักกันจัง
เนาะ
ดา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  กด Y ได้ป่ะตอนนี้ โอ้ยได้ด้วยเหรอ Hi เฮ้ย น่ารักว่ะ โอโจ
Hi bro why
แอดแอด โกรธ เฮ้ย น่ารัก น่ารักมาก เริ่มเลยครับ เริ่มเลยไหมครับ เพ่เพ่เฮ้ยคุยกับเชนนี่
นั่นแหละครับพี่
อ๋อ ชีชอบ hot pepper นะ อุ้ยเสื้อสวยนะเบล
โอเคคุยครบเรียบร้อยแล้ว
เสื้อเธอสวยนะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
โอเค เริ่มเลยนะ
เริ่มงานได้แล้วแบบไม่อายแบบไม่อายใคร
ไม่อายใครแล้ว ไป เริ่ม
เมื่อกี้อายมาก ที่อายมากอายแบบ
อับอายอะ
ฉันลองกรีดล่ะ
เอาละค่ะ
เนี่ย เย
เอาละค่ะ
้
คราวนี้ไม่ใช่แค่ไฮไลท์ อันนี้ของจริง เอาละพวกเราได้เวลาอีกครั้งกับเทศกาล
ของจริง
potluck
เดจาวู
ฉันเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะใส่ High Quality Ingredient ลงไปในนี้นะ เพื่อที่ Governor เนี่ยจะได้ไม่ผิดหลัง ไม่ผิดหวัง
ไม่
<laughs> ไม่ผิดหลังอะไรล่ะ
<laughs> ไม่ผิดหลังค่ะ
นะ เอาล่ะ ท่าน Governor ครับ คุณจะเป็นเกียรติช่วยชิมซุป หม้อนี้ได้ไหมหรือไม่ แน่นอน ฉันตั้งหน้าตั้งตารอสิ่งนี้ทุกปีเลยล่ะ
ได้ครับ เออ
อุ๊ยอุ๊ยตื่นเต้น
บทมันแม่นเว้ย
ตื่นเต้น
อี
ปีที่แล้วท่านก็พูดแบบนี้นะคะ
แอปบอ
พูดเหมือนเดิมเลยค่ะ จุดจุดจุด
อุ๊ย
<gasps> ว้าว นี่มันเป็นซุปที่ดีสุดที่ฉันเคยกินมาเลยในชีวิตของฉัน โอ้กินได้เลย น่ารักมาก
อุ๊ยตายแล้ว
ได้ earn popular ท่านพูดถูกมันอร่อยจริงๆ
ตายแล้วน่ากลัว <laughs> มึงไหนเราวะหายไปไหนเนี่ยเราไม่อยู่ในเฟรม
เออเราหายไปไหนเราไม่อยู่ในนี้หรอฮะ Wonderful job everyone เอาล่ะ
Wonderful job
ใครอยากจะกินบ้าง
เออ
โอ้โห รีบคนรีบเดิน รีบเดินเข้ามา eat อุ้ยน่ารักมาก
ตายแล้ว
เดี๋ยว Governor เนี่ยไม่ได้ล้อเล่นเลยนะ เพราะซุปเนี่ยมันแบบอร่อยแทบจะหลุดโลกไปเลยล่ะ
เลิศมาก
ได้เวลากลับบ้านแล้ว
เขินจัง
ว้าวอุ้ยอันนี้เราได้อันนี้มาด้วย
ได้ไหมเนี่ย ได้อะไรไหมเนี่ย
ไม่ได้หรอกเบล <laughs> มันแค่แบบรู้สึกดีกัน นี่เราได้ jukebox มานะ เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าเป็นเพื่อนกับ กัสกี่หัวใจไม่รู้ 2 4 น่าจะ6หัวใจมั้งเขาเลยให้มี
อ๋อ
jukebox มา ซึ่งเราเปลี่ยนเพลงได้
ได้
นี่เป็นเพลง Flower Dance ไหม
ตุ้งตุ้งตุ้ง
ตุ้งตุ้งโอ้ยกดทีกดทีทำไมวะ กดผิด
พี่แม่พิมพ์มาแล้วกดทีคือไทป์ป้าแบบว่าพิมพ์
งง เออกด type เนาะ จะกด Y ไง กด Y เต้นไง นิดนึงนะ พอดีว่าเพิ่งกลับมาบ้านไง ก็เสียดาย energy นะ ขอมาตัดต้นไม้หน่อย นี่เป็น hardwood ที่เราปลูกไว้ ก็ตัดเลยครับ
ยังไงนะคะ ที่กลัวเสียที่ก็เลยตัดต้นไม้
ใช่ แต่ฤดูร้อนมันน่ารักอย่างหนึ่งนะ คือมันมีไอเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าอะไรอะไอ เนี่ยบินบินอยู่เขาเรียกว่านะลืมชื่อเรียก
บินบินว่ะ
บินบินอัมอัม อ๋อเนี่ย หิ่งห้อยหิ่งห้อยหิ่งห้อย
อา
มีหิ่งห้อย
ร์
มันน่ารักนะเว้ย อันนี้ก็เป็น
แม่หนูมีโคไม่พอว่ะ
เอาล่ะ เครียด
หนูต้องการโคอีกอะ
คือไม่ค่อยลงเหมียงไง อันนี้คือต้นไม้ที่เราปลูกไว้ทุกคนดูสิมันเป็น pattern นะเว้ย อันนี้
แพทเทิร์นเวอร์อีกอะ
ปลูกไว้เฉยๆ เพราะว่าไม่อยากเดินไปปลูกไกลก็ เอามาปักไว้ ตรงนี้อุ้ยเที่ยงคืนละ
แม่ไอ้กล่องเล็กๆนี่คืออะไร shipping bin เหรอ
shipping bin ฉันใส่ไว้ในนั้นด้วย แต่ว่ามันก็จะ
ทำไม shipping bin
จำกัดพื้นที่
อ๋อแล้วมันจะหายไปในแบบวันหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ก็ที่แกได้มาเหมือนกันปะแกไม่ได้เอามาใช้หรอ แกไม่ได้เอามาใช้หรอ
ฉันยังไม่ได้เอามาวางฉันยังไม่ได้เอามาวาง
หุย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 
นี่คืออะไรจากไหนอ่ะ
อะไรนะ
เอ๊ะจะวางตรงไหน
ไปนอนห้องตัวเองสิไปโชว์สิว่าแบบเดี๋ยวฉันพาไปโชว์ห้องแกก่อน นี่อันนี้คือห้องเบลนะครับทุกคน ก็จะมีเก้าอี้เนาะห้องครัวอย่างงี้
ใช่จ้ะ
<laughs> นี่คือรีวิวตอนกลางคืนเหรอเนี่ย นะคะ แล้วก็
งงไปหมดอ่ะ
ตกแต่งของ เอ้ยมันดูฟูดีนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็จะมีพ่อหนุ่มแซม sleeping นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องแซม แล้วก็มีต้นคริสต์มาสด้วย น่ารัก เดี๋ยวฉันกลับไปนอนห้องตัวเอง วันนี้ยายเหมียวก็นอนบ้านเบล
ปิดคบเพลิงตรงหน้าบ้านทำไมวะ
เอ้ย น่ารักดีออก ชอบชอบชอบ
แบบเข้ามาคือไหม้ค่ะ
จริง คือไม่ ถ้าเป็น Minecraft นี่คือบ้านไม่
ไหม้
อันนี้บ้านดิฉันนะคะ
ไหม้ไปแล้วค่ะ
ก็มีเตียงอยู่ในห้องครัว เพราะว่าจะได้นอนง่าย
<laughs>
ก็ไม่มีอะไรยังไม่ค่อย
จะได้แบบไม่สลบ
แต่งอะไรแบบเบลเท่าไหร่ แล้วก็พ่อหนุ่มเซบาสเตียนน
ถูก
อนซ่อนหน้าอยู่ตรงนี้
มึงแบบกลัวไม่เรียกแต่งค่ะ <chuckles> กลัวเรียก
<laughs>
โยนโยนวางวางให้มัน
นอนค่ะ นอนบ้าง อ่ะ จบคลิปเท่านี้ดีกว่า
โอ้โห
<laughs> ถือว่าโผล่มานิดนึง ให้แบบว่า
เขามี
ให้หายคิดถึง
ไฮไลท์มีเรื่องราวแล้วก็จบลง
ใช่ นี่ก็ดูของที่ขาย
อ๋อเพื่อจะบอกทุกคนว่าทิปก็คือใส่เมลอนเข้าไปในซุปค่ะ
ใช่ เมลอนก็ทำให้คนอร่อย น่ารักมาก
อ่ะ
แล้วก็เหมือนสไตล์การอัพคลิปของ
คนอะไร
Stardew ของเราช่วงนี้ เพราะว่าเราเล่นกันมาแบบปีกว่าๆแล้วเนอะ ก็เลยอัพคลิปเป็นแบบว่าอ่ะ เน้นลงเป็นไฮไลท์หรือแบบอะไรที่อยากมาอัปเดต พอ เพราะว่าอาจจะแบบไม่ได้อัพเยอะ
สุดท้ายก็คือหมดไฟ
สุดท้ายก็คือขี้เกียจแล้วค่ะ อ่ะ คุยกับเซบาสเตียนหน่อยก่อนไป เขาก็บอกว่าเขาจะไปเดินเล่นเนาะ
จะไปไหน
เอาซาชิมิไป eat ค่ะ เอาไปจ้ะ ไปค่ะ ทุกคนไปก่อนนะคะ อุ๊ย เอาลีอามา เอาจะไปแล้วแต่ลีอามา อ่ะ ชวนคุยกับลีอา ลีอาบอกว่า อ้าว สวัสดี เบลโล วันนี้มันเป็นวันที่ beautiful day มากเลยนะ งงกำลังจะไปแล้วแต่เจอลีอาหน้าบ้าน
Beautiful day
ฉันเอาของขวัญมาให้เธอล่ะ มันเป็น sculpture ที่ฉันน่ะกำลังแบบ working on it เลย ทำให้เธอ
ฮะ
อ๋อ เอา sculpture มา ว้า
อ๋อก็คืออันนั้นปะ
ว ใช่ เป็นรูปอะไรอะ ม้วนๆพันๆกัน ก็ได้ลีอามา อุ้ยมันเป็นผลงานที่ชื่อว่า
อ๋อ
How I Feel About Bello ตอนมึงได้ชื่อว่า How I Feel About Belly ไหม กูถามหน่อย <laughs> ลีอา
ใช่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 แบบนั้นเลย
หน้าตาเหมือนกันเลยนะ
<laughs>
<laughs> How I Feel About Bello
อย่าว่าลีอา
นี่นะคะ เอาไปแต่งบ้านหน่อย เขาอุตส่าห์แบบ ไว้วางข้างเตียงแล้วกัน <laughs> อุบาทมาก มีเตียงอยู่ในห้องครัว
เห็นไว้ข้างเตียง
งงไว้ตรงนี้
เฮ้ยได้ rice pudding มา
เอาละค่ะทุกคน
สูตรทำแซลมอนดินเนอร์ สูตรทำ fried egg ทำไมกูได้สูตรเยอะจังอะ
เออ ได้สูตรเยอะเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยสูตรทำไอศครีม
อ๋อ เพราะว่าเราทำไอ้นั่นอร่อย
เฮ้ย
เราทำซุปเมื่อวานอร่อย เขาก็เลยให้สูตรทำอาหารกันมาเต็ม้เลย
โอ
เนี่ยอย่างลีนัส
มึงกูได้สูตรทำอาหารเพียบเลย
ก็ให้สูตรทำ fish taco อุ้ยกัสให้นี่มาด้วยอ่ะ คืออะไรอ่ะ กัสให้อะไรกูมาเขียวๆ bean hot pot อุ้ยน่ารักอ่ะ
<chuckles> มีฮอตพอต
เออ ทุกคนเขาก็เอาของมาให้เราเนอะ เราก็ได้สูตรทำอาหารเพิ่มขึ้นไหนลองไปดูในตู้เย็น อ้าว เซบาสเตียนจะไปแล้วเลย นี่นะคะ เราก็ได้สูตร
ตู้เย็นกู อยากใหญ่กว่านี้ได้ไหม
หุย ตู้เย็นสามารถซื้อเพิ่มได้นะ
หรอ
ไปซื้อที่น่าจะโรบิน อ๋อเนี่ยได้สูตรทำอาหารมาเต็มเลยนะคะทุกคน
อ่า
fish taco นี่จำได้ว่าเป็นของโปรดของกัสอะไรอย่างงี้
อุ้ยมี ปลายเอล ปลายเอวจะช่วยเพิ่มลักด้วยนะความโชคดีบวกหนึ่ง
อุ้ยเลิศอะ ใช่ เราสามารถทำเองได้ด้วย
ชีสคอลิ
เราได้สูตรมาเต็มเลย ไหนไหนไปดูบ้านเวล
มากิโร มากิโรน่าทำไว้ก่อน
ตึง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 
ตึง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 
อ่ะไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ไปไหนไปไหนไปไหน
ไปแล้วเมมเต็ม
อ๋อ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 จบคลิปบ๊ายบายค่ะ
ไป เอา แล้วนะครับ อ๋อกดไม่ได้บ๊ายบาย
<laughs>